พอเราอายุมากขึ้นความเสื่อมต่างๆก็ตามมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพตัวรันเองเนี่ยจะเป็นปัญหาในเรื่องของการปวดข้อค่ะทําให้บางครั้งบางวันเนี่ยไม่สามารถทําง,งานได้แฟนเห็นว่าเราเนี่ยเป็นหนักก็เลยพยายามหาตัวช่วยค่ะจนมาเจอตัวนี้ออสเวลไลแอสตารซนตินคอมเพล็กซ์นะคะตัวนี้เขานําเข้ามาจากประเทศอเมริกาเลยค่ะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาร่ายสีแดงเข้มข้น60มิลลิกรัมมีสารต้าน,นอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซี 6, ถึง6,000เท่าและสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สิเท่าเป็นตัวแม่แห่งสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีโค 10, เอนไซม์คิวเทนเข้มข้น30มิลลิกรัมสารสกัดจากน้ำมันงาดำสกัดเย็นเข้มข้น110มิลลิกรัมป้องกันโรคไขข้อข้อเสื่อมข้อบวมลดอาการอักเสบและอาการปวดของข้อต่อตามร่างกายต่างๆข้อเหมาะสาหรับคนที่ต้องการลดริ้วรอยแล้วก็ชะลอวัยค่ะต้องการชะลอความเสื่อมข,ของร่างกายแล้วก็ป้องกันโรคเสื่อมต่างต่รงวอลหนึ่งถึงสองเมตรค่ะสามารถทานได้ต่อเนื่องยาวๆและเขายังมีมาตรฐานการผลิตเป็น GMP Quality นะคะปราศจากกลูเตนผ่านการรับรองจากออยอน หลังจากที่รันทายไปประมาณ2อาทิตย์นะคะรู้สึกได้เลยนะคะว่าอาการที่เราปวดตามข้อเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยค่ะทํางานแล้วก็ทํากิจกรรมได้อย่างเต็มที่ตอนนี้ไม่มีการปวดเมื่อยอีกแล้วค่ะยิ้วโรยต่างๆก็ลดลงค่ะแล้วก็สุขภาพภูมิคุ้มกันของเรนเนี่ยก็ดีขึ้นอีกด้วยค่ะลองให้แอสซาเซนตินคอมเพลตตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยเหมือนรันดูค่ะ